คิดอยู่เหมือนกัน
นั่นนู่น
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ทะเลจังหวัดพังงาครับ
นู่นมาเรียกว่า
เจอฝูงโลมา
โลมา
ประมาณ20ตัวได้
เยอะมาก
นี่ครับอยู่ตรงนี้ฮะ มาแล้วครับ
รอบเรือเลยครับ ข้างหลังก็มี
เต็มไปหมดเลยฮะ
มีหน้าปลาไม่แดก
ตกปลาไม่ได้เลยครับ ดูปลาแทนครับ วันนี้ได้โลมากลับไปอยู่เป็นฝูงนะครับเนี่ยว่ายตามกันคู่แม่ลูก
ได้ความชิลครับ
ไม่พลือหรอกนี่
นี่ขึ้นแล้วครับ
เห็นป่ะได้เห็นบ้างว่าในกล้อง
เห็นค่ะ
เห็นครับเห็น
นู่นด้านนอกนู้นก็มีนู่นนู่นขึ้นนอกนู่น
ลุยเอหมดนะครับ <laughs> เล่งกลางชับ
ยุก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 ข้างไกลๆนู่นก็มี
เยอะมากเลยข้างล่างนี่ก็มีค่ะ
เต็มหมดเลย
อ้าวแค่ตัวนี้
เยอะค่ะเยอะ
เยอะมะเยอะมะ
ครับโล
นู่นนู่นเลยนู่น
อุ้ยข้างหน้าไม่มาเลย
เมื่อกี้ตัวนั้นนี่มาแบบอ่อยเหยื่อมาก
ใกล้เรือมากเลย
เงี้ยนะ โคตรใกล้เลยอ่ะ
ไปแล้วนะครับทั้งฝูง
เราพักเบรกกันไหม
โดนมีไหมเนี่ย
มีนะโดนเขาห้ามนะ
ยังอยู่นะครับ
นี่ ไม่ยกกระจอนได้ยกไปเลย
นู่นไงขึ้นมา
ได้กระจอนเลยรุ่นเลย
โอ้โห โคตรเยอะเลยใหญ่มากเลยนะ
เออใหญ่ความจริงน่าจะ
ไปแล้วนะครับทั้งฝูง
น่าจะไกลๆเลยนะ
กล้องอะ ปืดเลยนะ
ไปเดี๋ยวเรา
อยู่รอบนอกก็ยัง
นู่นน้องนู่นขึ้น2-3 ตัวนู่นนู่น
ไปละ
มันไกลแล้วมันเลยแล้ว
ใช่ไปละ
มาให้ชมครับ
เดี๋ยวทางนู้นได้ตัวแน่นอนครับ
ตัวไหน ตอนนี้นะครับอยู่บนเรือไตระนะครับ
ย้อนอยู่แน่หนู
ทับละมุพังงานะครับ
ทับละมุดนะครับ
ทับละมุดแล้วนะฮะนั่งกางเกงเลอะเลยนะครับเพราะนั่งทับละมุด ตรงนู้นยังมีอีกนะครับฝูงโลมาอยู่ทางนี้นะ
ข้างโพนี้ด้วย
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่ เยอะครับ น่าจะประมาณเกิน20ตัว
มีใครกินข้าวมั้งเอา
กินเลยเดี๋ยวยายใช่ไหม ยายนะไปนะ
มันตื่นไอ้พวกนี้มามันรู้
กลับเลยเนาะ
แต่นี่ไง
ไม่เราเองทำไมปลาไม่เข้า
ไม่เข้าเลยอ่ะ
เพราะว่าถ้าเข้าทางพวกนี้รุมกิน
โอ้เลยปล่อยขึ้นข้าวก็ข้าวเด็ก
ใช่ไหม
ใครตก
ก็